ล่าสุดนะครับที่มีกระแสดราม่ากันมานะครับ เรื่องมาอุทยานนะครับ น้ำตกแม่เตี๊ยะทีนี้เรามาดูว่าการมาเที่ยวที่ถูกต้องนะครับ มาตั้งแคมป์เนี่ยมีกฎข้อห้ามอะไรยังไงบ้างผมจะอ่านให้ฟังเลยนะครับ วิธีเป็นนักท่องเที่ยวนะครับ หัวใจสีเขียวนะเขาบอกเลยข้อ1นะครับไม่ส่งเสียงดังนะครับ2ไม่นำภาชนะที่ทำด้วยโฟม หรือขยะที่มีมลพิษนะครับ เข้าไปในอุทยานนะครับ แล้วก็ไม่นำสัตว์เลี้ยงเข้าไปในเขตอุทยานแห่งชาตินะครับ ไม่ขีดเขียนในที่ต่างๆนะครับสูบบุหรี่ในบริเวณที่กำหนดให้นะครับ แล้วก็ไม่ก่อกองไฟในที่ที่อุทยานแห่งชาติไม่ได้กำหนดไว้นะครับ ไม่นำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้ามาในอุทยานแห่งชาตินะครับ ข้อนี้เลยนะครับที่เป็นประเด็นดราม่านะ มีนะมีคำเตือนนะ ไม่ใช่ไม่มีนะ โปรดเล่นน้ำในที่ที่กำหนดนะครับ แล้วก็ไม่เก็บพืชดอกไม้จับสัตว์และนำสิ่งต่างๆออกจากอุทยานแห่งชาตินะครับ ช่วยแยกขยะและทิ้งในถังนะครับ ตามที่อุทยานแห่งชาติได้เตรียมไว้หรือจะให้ดีนะครับ ช่วยกันนำขยะออกจากอุทยานแห่งชาติไปเลยยิ่งดีนะครับ ถ้าเกิดใครมาเที่ยวนะครับ รักษากฎแบบนี้ไว้นะ เขาจะได้ให้เรามาเที่ยวมาพักค้างคืนได้อีกนะ ตอนนี้ปิดนะครับ ห้ามนอนไม่รู้ว่าจะกลับมานอนได้อีกเมื่อไหร่นะ ก็ติดตามเอาแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ